เด้ข้าวกล้องแดงนะ ข้าวกล้องสีแดงหนึ่งกิโลด้วยนะ จะมาผสมกับข้าวมะลิเฮาธรรมดาจักน้อยหนึ่งเพราะมันนั่น อันนี้ก็เป็นข้าวกล้องหอม มะลิไทย นี่ สิบ่หุงธรรมนั่นดอกมันผสมกับข้าวมะลิเฮาธรรมดาแหละเพราะว่ามันสิแข็งทางหุงตะมันเต้ยอันนี้นี่มากินเนี่ย เอาผสมกับข้าวขาวเฮาหุงใส่กัน ข้าวไรซ์เบอร์รี่สี สีแดงเอ้ยสีดำ เดี๋ยวเวลาหุงแล้วมันจะเป็นจังซี่แหมผสมกันเห็นปะอันนี้ทุเรียนวางทุเรียนไว้ว่างั้น นี่ เห็นปะ มันสิบ่อ่อนแห้งนะถ้าเขาถ้าเดี๋ยวนี้กินข้าวขาว ธรรมดา เอ้ข้าวหอมมะลิขาวธรรมดา มีหาหาโล ซื้อมาติดบ้านไว้เวลาหุงกับหุง หุงหนึ่งถ้วยสมมุติว่านี่สามถ้วยเนาะเฮาก็เอานี่หนึ่งถ้วยจังซี่นะ หุงผสมกัน มันสิได้มีประโยชน์หลายสี หลายสีมันเป็นข้าว ข้าวเจ้าหมดเลยเนี่ย เอามาหุงกับข้าวขาว หุงข้าวขาวตอนนี้กินโอ้ยอ่อนแห้งแม่อ่อนนุ่มบ่เป็นตากินมันนุ่มแห้งนะต้องใส่ข้าวข้าวกล้องจักน้อยนึงหรือข้าวมื้อนี้จักน้อยนึงเนี่ย มันสิหยำพอดีเลย เดี๋ยวนี้เด็กไอ้อยู่บ้านก็กินจังซี่ซุคนเลยเดี๋ยวนะ